ไปไหนมาครับวันนี้
ตั้งใจมาซื้อขนม <chuckles> ปิดร้านแล้วก็มาเลยครับ <chuckles> เหมือนผอมลงหน่อยป่ะครับเนี่ย ผอมลงหน่อยไหม
ขึ้นครับ 180แล้ว
เหรอ อ๋อ อาทิตย์หนึ่งขายกี่วันเนี่ย
ขายแค่2 วัน
อ๋อแค่2 วันเนาะใช่
ลูกใหญ่เกิน
<chuckles> ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่เกิน
ลูกใหญ่
อ๋อต้องทอด2กระทะเหรอครับ
ใช่ครับตอนเย็นๆคนเยอะ
ไม่ อ๋อไม่ทัน
แฟนยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาครับ
เดี๋ยววันนี้พี่ถ่ายคลิปยาวนิดนึงครับแต่ไม่นานมาก แล้ว คิดจะขายแฟรนไชส์ยังครับเนี่ย
ก็มีไปบ้าง
มี
เข้าไปที่เพจก็ได้ครับเพจหอมมันขนมไข่เต่า
เพจอะไรนะครับ
เพจหอมมันขนมไข่เต่า
อ๋อเข้าไปที่เพจได้เลยติดต่อทางเพจได้เลยใช่ไหมครับ เพราะมีคนแบบ สนใจไงแต่พี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงแต่
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับถ้าจะส่งแป้งก็ไม่ค่อยว่างส่งต่างจังหวัด
อ๋อ แล้วเวลาปั้นเนี่ย สอนปั้นด้วยไหมครับ
ก็ประมาณทอดด้วยปั้นด้วย
ขายเครื่องด้วยไหม
เครื่องก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าเลย
เครื่องให้บางคนก็ปั้นมือ
อืมส่งทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ยังไม่สะดวกครับส่งแค่จังหวัดใกล้เคียง
จังหวัดใกล้เคียงภาคกลาง อ๋อ
อยุธยาสิงห์บุรีแค่เนี้ยครับ สุพรรณ
อืมหอมมันไข่ จังหวัดอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณ ใช่ครับ
แค่นี้ใช่ไหมฮะ
แค่นี้หรือใกล้ๆก็ลูกค้ามาเอาเองได้
อ๋อ อืมส่งแป้งให้เองเลยหรือให้ลูกค้ามาเอา
แป้งสำเร็จเลยครับพร้อมปั้นเลย
อ๋อแป้งพร้อมปั้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอถ่ายหน่อยนะ
ใช่
ถ่ายเฉย
ออกที่เราค่ะ
คนเยอะแล้วก็ไม่รับ
ๆอืม นี่ นี่เป็นคุณแม่น้องเหรอครับ
น้อง
อ๋อ
น้อง เพราะว่าหน้า คล้ายๆ น้องผู้หญิงเนี่ยจะมาตอนเย็น มันจะหมดหน้ากันแล้วไง ลอยกระทงไม่ไปที่งานเหรอไม่ไปงานไม่จองเหรอ
ลอยกระทงไม่ว่างเลยครับ
ที่เห็นร้านเยอะมากเลยที่บ้านทึงก็ร้านค้าเยอะ
อ่า
งานประจำยุ่งเหรอครับ
ลอยกระทงยุ่งครับพอดีจัดงานโครงการอยู่ที่อบตด้วยพอดีผมย้ายมาทำงานอบตแล้ว
ที่ไหนนะ
ทำอยู่ที่อบตหนองสะเดาครับ
อบตหนองสะเดาอ๋อ ใช่เพราะว่าทุกหน่วยงานจะยุ่งหมดเลยวันนั้นเนาะ
ครับ
จัดงานกันทั่วเลย
ได้ก็เลยไม่ว่าง
อืม มีหลายคอมเมนต์นะครับเขาสนใจมาก แต่ทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้ไปดูข้อมูลในเฟซบุ๊กดีกว่า
ครับ
จะได้คุยกันเลย
ช่วงนี้ก็ยุ่งๆด้วยไม่ค่อย ว่างด้วยเดี๋ยวก็จะหยุดอีก2 อาทิตย์3 อาทิตย์อะไรเงี้ย
อื
ครับไปอบรมด้วยอะไรด้วยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ม
แต่ลูกค้ามาตกใจหาไม่เจอ
<laughs>
ร้านไม่มา
ให้เขามาที่นี่เลยง่ายดี ถ้าใครอยากจะซื้อแฟรนไชส์ก็มา
ให้เข้ามากินก่อนให้ลองชิมก่อน
ดูเลย ใช่พี่ว่าดีอ่ะ ขอนิดนึงนะครับ หยุดแล้ว
มันหมดแล้ว
<laughs> หมดจริงอ่ะ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เบาด้วยเนาะ
ครับ
เบาไหม
ก็เบาอยู่ครับไม่หนักเท่าไหร่
พี่เห็นที่เขาไปขายที่อเมริกาขายดีมากเลยขนมนี้
ที่อเมริกาเหรอครับต่างประเทศเลยอ่า
ใช่ครับ ที่LA อะครับ
ขายฝรั่งเลย
ขายฝรั่งกินอ่ะ
<laughs>
ขายดีมาก
อยู่นี่เอง ไม่งอแล้วไม่ใช่ไม้เป็นเลสเป็นเลส
อืม
เปลี่ยนหมดทั้งชุดเลยนะเนี่ย
ครับเปลี่ยนเลยเป็นไม้ไผ่มันก็ไม่ดีเดี๋ยวเป็น
เออ เพราะมันก็ซึม
อืม
ราบ้างอะไรบ้างใช่
ด้วยเนาะ เราดูแลยากด้วย
ดูแลยาก
อันนี้คงจะออกแบบเองแน่เลย
นี่ก็เป็นสแตนเลสเลยใช่ออกให้ร้านออกให้
ออกแบบ ร้านที่ออกแบบเครื่อ
เราก็แค่
งปั้นเหรอครับ
เหมือนเราเปลี่ยนโลหะเฉยๆเนาะเหมือนเราเปลี่ยนโลหะเฉยๆเราก็ตามแบบเดิม
ไม่ใช่ครับอันนี้ที่นี่ ใช่ครับ ใช่ เป็นสแตนเลสมันก็ดีมี ไม่เป็นราไม่ใช่ราไม่เป็นอะไรสะอาด
อืมล้างก็ง่าย
ใช่ดูแลง่ายครับล้างง่าย
ดีนะเข้าใจคิดนะมันสะดวกไงเราทำอยู่บ่อย
ใช่
ๆยังทำเยอะอยู่เนาะลูกค้าเยอะนะเราอะ
ก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่ากินง่าย
ใช่ ทาน
สะดวก
พี่ว่า
ง่ายใช่
ซื้อทานง่าย
มัน
ขนม ซื้อกันได้ทุกวัย
ไปง่ายเนาะ
<laughs> ใช่นะ คนละ20 20
เราเลยลูกค้าเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็มากันนี่มันยังบ่าย
ใช่
น้ำมันใหม่มา
ตอนเย็นทอดไม่ทัน มากันตอน
ตอนเย็นคนแน่นเคยมาทีหนึ่งโอ้น้องยังทอดเยอะอยู่เลยอ่ะตอนนั้นมา
คนแน่น ใช่ แป๊บเดียว
5-6 โมง จะมืดแล้ว
ทอดไม่ทัน
ยังขายดีอยู่
เราใช้ไฟแรง <laughs> ดูน้องนั่นดู
อืม เดี๋ยวนะโอเค